ครับสวัสดีแฟนเพจและลูกค้าทุกท่าน และช่อง YouTube นะครับ วันนี้จะมานำเสนอรถดัมบังคับ อ่าตัวนี้เป็นตัวพัฒนามาจาก รถ HUINA หนึ่งห้าเจ็ดสามนะครับ ถูกพัฒนามาเป็นหนึ่งห้าแปดสอง ตัวนี้พัฒนาออกมาจะเป็นเหล็กเกือบทั้งคันนะครับ ช่วงล่างจะเป็นพลาสติกเป็นล้อเป็นยางแต่กระบะกับหัวเก๋งเป็นเหล็กนะครับ สองอย่างนี้เป็นเหล็ก ระบบเฟืองเป็นเหล็กหมดเลยครับ ตัวรถรุ่นนี้จะใช้รีโมทแบบใหม่ จะเป็นรีโมทจาก stick แบบ มี speed control นะครับ มี speed control ในตัวรถ คือเร่งช้าเร็วได้ตามมือเรานะครับ เดี๋ยวจะลอง test ให้ดู เร่งช้าเร็วได้นะครับ ระบบเลี้ยวนะครับ เลี้ยวอย่าง smooth ก็ได้ นี้จะใช้แบตใหม่นะครับแบตขนาด สองพัน มิลลิแอมป์ เจ็ดจุดสี่ โวลต์ คือจะเล่นได้นานกว่าเดิมนะครับประมาณเกือบเกือบชั่วโมงได้ครับบางทีก็อาจจะมากกว่านั้น นะครับ เป็นรุ่นใหม่ ระบบขับเคลื่อนล้อเดินหน้าถอยหลัง เร่งช้าได้ตามนิ้วมือเรานะครับ เดี๋ยวลองขยับสติ๊กนิดนึง ช้าๆ เร็ว